วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์การทำการรังวัดที่ดินนะคะ อันนี้เป็นที่ดินแปลงใหม่ที่เราซื้อมาค่ะ อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะคะจากกรมที่ดินน่าจะเป็นเอาท์ซอร์สที่กรมที่ดินไป ขอรับบริการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราจะต้องติดต่อที่กรมที่ดินของแต่ละพื้นที่ที่เราสังกัดอยู่นะคะ แล้วก็มีการชำระเงินให้เรียบร้อย หลังจากชำระเงินแล้วค่ะ ระยะเวลาที่จะออกมารังวัดที่ดินเนี่ยจะอยู่ประมาณ 90 วันค่ะ อุปกรณ์อย่างที่เห็นไปในช่วงแรกเลยนะคะ ก็จะมีหมุดนะคะที่เขาจะใช้สำหรับการสุ่มนะคะ จิ้มลงไปในดินนะคะ แล้วก็จะมีเสียมอันใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ พอเจ้าหน้าที่มาถึงนะคะ เขาก็จะทำการดึงตลับเมตรเพื่อวัดขนาดของพื้นที่นะคะ แล้วจิ้มลงไปในดินอย่างนี้เลยนะคะ คือที่ดินแปลงนี้ค่ะด้วยความที่เปลี่ยนเจ้าของมาหลายมือนะคะแล้วก็มันมีการ ถมหรือว่าสร้างเป็นคันนาค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าหลักเขตที่ดินของเราอยู่ตรงไหนกันแน่นะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องเสียเงินให้ทางเจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยมารังวัดที่ดินให้เราเพื่อความถูกต้อง และเราจะได้ล้อมรั้วให้ได้เขตที่ดินของเราที่ถูกต้องนะคะ เจ้าหน้าที่ก็พยายามนะคะที่จะมีการสุ่มนะคะ จิ้มลงไปในดินอย่างนี้ค่ะ ใช้เหล็กแหลมค่ะ จิ้มลงไปแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะหาอยู่พักหนึ่งแต่ก่อนที่เขาจะหาค่ะ เขาก็จะมีการวัดนะคะ โดยใช้สายวัดค่ะ ดึงกันคนละข้าง เจ้าหน้าที่ในรอบนี้จะมากันสองท่านนะคะ เขาจะดึงกันทั้งสองข้างเลย ดูจากระยะในโฉนดที่ดินของเราค่ะ ประกอบ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะสุ่มอะค่ะ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าประมาณนี้ พอจิ้มจิ้มลงไปแล้วก็จะไปเจอวัตถุบางอย่างนะคะ ที่คิดว่าน่าจะเป็นเสาหลักเขตที่ดินเนี่ยเขาก็จะมีการขุดลงไปแบบนี้ค่ะ ขุดลงไปเลย ขุดลงไปเลย และขุดลงไปอันนี้ใช่เลยค่ะ เป๊ะมากนะคะ ใช่จริง ๆ บางทีมันอาจจะเป็นหินจากการที่มีการเทหรือถมทางก็ได้นะคะ แต่นี้แม่นมาก พอรังวัดเสร็จนะคะนี่ค่ะ เขาจะมีการ survey ทิ้งท้ายด้วยอ๋อนิดนึงนะคะ เจ้าหน้าที่แนะนำว่าถ้าเกิดรังวัดเสร็จแล้วเนี่ยให้นำตัวที่เป็นท่อ PVC ค่ะ ขนาดเท่ากับเสาหลักที่ดินเนี่ยครอบเสาหลักที่ดินเอาไว้ เพื่อป้องกันเสาหลักที่ดินมันเลือนหายไปอีกครั้ง เพราะบางทีถ้าเราไม่ครอบไว้อะค่ะ มีฝนตกหรือมีการถมดินเข้ามาเนี่ยก็จะหายไปแบบนี้ค่ะ ต้องมาขุดหาใหม่อีกทีนึงค่ะ อันนี้แม่นะคะบ่นอุบเลยค่ะ <laughs> ล้อมรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ